D N P อยากจะพูดให้เธอได้ฟังให้เธอได้รับให้เธอได้รู้ว่าสิ่งที่จะพูดต่อจากนี้มันอาจเป็นเรื่องที่เธอไม่อยากรู้กับการพูดและการกระทำของคนที่จะมองว่าเจ้าชู้มันอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่จะอธิบายถึงเธอนะดิชยูเธอจำได้ไหมในตอนที่เรารู้จักกันครั้งแรกในตอนที่เธอก็ได้รู้จักกับเธอนะรักแรกทุกครั้งที่เธอได้อยู่กับเธอมันก็ไม่อยากแยกกับคำพูดของบางคนที่เหมือนจะทำให้เรานั้นแตกแยกจะอธิบายถึงความรู้สึกที่โคตรจะพิเศษถึงแม้ในตอนนี้เรื่องราวต่างๆมันจะกลายเป็นแค่เศษความรู้สึกดีที่มันเกิดขึ้นของเรามันปีเศษมันอาจจะนิดจะน้อยแต่ใจที่ให้มันถวายให้ปีศาจแอบมองทุกการกระทำที่โดนคนก่อนเขาทำระยำไม่อยากให้เธอนั้นตกระกำลำบากอยู่ในภวังค์อยากจะช่วยเธอให้ดีขึ้นในทุกๆทางแต่พลาดล้ำเส้นเกินไปเลยตกหลุมรักแบบไร้ทิศทางขอโทษที่เป็นแบบนี้มันโคตรจะแย่กับสิ่งที่ทำลงไปสัญญาที่ลั่นเอาไว้แต่ทำไม่ได้แม่งโคตรน่าอายไม่รู้เป็นคนยังไงแต่ที่แน่ๆเราทำให้เธอเสียใจไม่กล้าที่จะบอกกับเธอตรงๆเพราะก็รู้ว่าสายไป
สายไป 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 เสียใจ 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 หายไป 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 เธอคงไม่กลับคืนมา
แต่ก็ดีใจนะตอนนี้เธอไปละรู้สึกโชคดีไม่น้อยที่จะไม่ทำพลาดไปมากกว่านี้ละเรื่องราวที่ผ่านมาให้เป็นบทบาทของชีวิตต่อไปมึงจะตัดสินใจจะทำอะไรก็ต้องคิด คิดต้องคิดให้มากกับเรื่องต่างๆต้องคิดให้ยากถ้ายังมักง่ายและง่ายแบบนี้เขาคงจะอยู่กับเรายากการเลือกคู่ชีวิตไม่ใช่ว่าเขานั้นเรื่องมากแต่ทุกคนก็ย่อมเลือกสิ่งดีๆทั้งนั้นไม่ต้องคิดมากปล่อยให้กาลเวลาคัดสรรเรื่องราวที่ต้องเผชิญไม่ว่าจะดีหรือร้ายสักวันเราก็ต้องเจอไม่กล้าที่จะภาวนาขอกลับเวลาให้เราได้พบเธอเพราะทุกครั้งที่พบมันก็มีแต่เรื่องบัดซบทำร้ายจิตใจแอบมองทุกการกระทำที่โดนคนก่อนเขาทำระยำไม่อยากให้เธอนั้นตกระกำลำบากอยู่ในภวังค์อยากจะช่วยเธอให้ดีขึ้นในทุกๆทางแต่พลาดล้ำเส้นเกินไปเลยตกหลุมรักแบบไร้ทิศทางขอโทษที่เป็นแบบนี้มันโคตรจะแย่กับสิ่งที่ทำลงไปสัญญาที่ลั่นเอาไว้แต่ทำไม่ได้แม่งโคตรน่าอายไม่รู้เป็นคนยังไงแต่ที่แน่ๆเราทำให้เธอเสียใจไม่กล้าที่จะบอกกับเธอตรงๆเพราะก็รู้ว่าสายไป